สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมิ้งเซอร์วิสนะครับ วันนี้เอาไฟหน้า Honda Civic สาม ดี กับ สี่ ดี นะครับ วันนี้มีไฟหน้าบวกไฟมุม แล้วก็กันสาดนะครับ แล้วก็บังแดดหลังของ สี่ ดี ตัวนี้จะเป็นบังแดดหลัง Civic สี่ ดี นะครับ ชิ้นละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นงานอะคริลิก มีของ สี่ ดี รุ่นเดียวนะครับ มีของเฉพาะ Civic สี่ ดี ตัวนี้ นี่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ไฟหน้าบวกไฟมุมนะครับ ไฟหน้า ไฟหน้าเป็นโคมกระจกนะครับ คู่ละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ งานไต้หวันdepo Civic สาม ดี สี่ ดี นะครับ ใช้ไฟหน้าตัวเดียวกันนะครับ คู่ละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าขนส่งนะครับ แต่ถ้ายกชุดไฟหน้าบวกไฟมุม ชุดละ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคาเท่ากันเลย Civic สาม ดี กับ สี่ ดี นะครับ Honda Civic สาม ดี สี่ ดี ไฟหน้าบวกไฟมุม ชุดละ สองพันสี่ร้อย บาท ไฟหน้าเป็นโคมกระจก ไฟมุมพลาสติกนะครับ งานไต้หวันdepo หนึ่งชุดสี่ชิ้น ถ้าเอาเฉพาะไฟมุม ไฟมุมคู่ละ แปดร้อย บาทนะครับ ฟรีส่ง งานไต้หวันdepo มีทั้ง สาม ดี แล้วก็ สี่ ดี นะครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ ต้องการหาไฟหน้าไฟมุม กันสาดมีนะครับ ตัวนี้จะเป็นกันสาดงานอะคริลิก Civic สามประตูนะครับ สาม ดี ชุดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีของพร้อมส่งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับ ตัวนี้จะเป็นกันสาด Civic สี่ ดอก ชุดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ของ สี่ ดี จะมี หนึ่งชุด สี่ ชิ้นนะครับ ตัวนี้ จะเป็นแบบโปร่งแสงนะครับ แล้วก็มีกาว สาม เอ็ม ด้านหลังนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งได้เลย วันนี้จะเป็นอะไหล่ของ Honda นะครับ Honda Civic สามประตูและ สี่ ประตูนะครับ ใครที่สนใจไฟหน้าเดิม ไฟมุมเดิมนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ หรือจะแอดไลน์มิ้งเซอร์วิสก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เพจมิ้งเซอร์วิส แล้วก็ช่อง YouTube มิ้งเซอร์วิสนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่อง YouTube วันนี้เป็นอะไหล่ Honda Civic สาม ดี สี่ ดี นะครับ ของตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นบังแดด Civic สี่ดอ ชิ้นละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้จะเป็นไฟมุมคู่ละ แปดร้อย นะครับ ไฟมุมเดิมงานไต้หวันdepo ที่ร้านเป็นสินค้าของใหม่ทุกชิ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นงานไต้หวันdepo อันนี้จะเป็นไฟมุม ตัวนี้เป็นไฟมุม สาม ดี นะครับ ไฟมุม สาม ดี กับ สี่ ดี จะไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะคล้ายๆแต่ไม่เหมือน ใส่คนละรุ่น แต่ไฟหน้านี่ใช้ไฟหน้าตัวเดียวกันเลย ถ้าเอาเฉพาะไฟหน้านะครับ ไฟหน้าคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าขนส่ง เป็นโคมกระจกนะครับ โคมไฟหน้า มุมพลาสติก ตัวนี้จะเป็นไฟมุม สี่ ดี คู่ละ แปดร้อย บาทนะครับ งานไต้หวันdepo ถ้าใครซื้อยกชุดก็ไฟหน้าบวกไฟมุม ชุดละ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ฟรีค่าขนส่ง ของเราส่งขนส่งเอกชนด่วนนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ร้านเราอยู่อยุธยานะครับ ขายส่งออนไลน์ทั่วประเทศเลย ลูกค้าอยู่ที่ไหนเราก็ส่งไปทุกที่นะครับ โดยขนส่ง กันสาด สาม ดี ชุดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีสองชิ้นนะ ตัวนี้เป็นของ สาม ดี นี่นะครับ จะเป็นแบบโปร่งแสง มีกาว สาม เอ็ม พร้อมเอาไปติดตั้งเลย ใครที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่ก็อะไรหาอะไรรถรุ่นนี้อยู่ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกันสาด สี่ ดี ชุดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากัน สินค้าวันนี้เอามาไลฟ์สดก็มีไฟหน้าไฟมุมนะครับ ใครที่สนใจสินค้าเพิ่มเติมก็โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้ ตัวนี้จะเป็นแก๊ปหลังหรือว่าบังแดดหลังนะครับ ของ Civic สี่ ดี สินค้าเรามีหลากหลายรุ่นนะครับ ใครที่สนใจเพิ่มเติมก็ทักแชทกันเข้ามาได้เลย หรือจะคอมเมนต์เข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ใครที่ใช้รถรุ่นไหนอยู่ อยากสอบถามอะไร ชิ้นไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ร้านเราอยู่อยุธยานะครับ ขายส่งออนไลน์ทั่วประเทศเลย ขายส่งออนไลน์อย่างเดียวนะครับ ร้านเราไม่ได้เปิดรับลูกค้าหน้าร้านเลยเนาะ ไฟหน้าบวกไฟมุมนะครับ ส่งขนส่งเอกชนด่วนแล้วก็ไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับรับชมไลฟ์สดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube มิ้งค์ เซอร์วิส ด้วยครับ ขอบคุณครับ